ตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราเลือกนะครับมีอยู่ที่2แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วมียอดแชร์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดแชร์เนี่ยเพื่อดันให้คลิปวิดีโอขึ้นฟีดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาได้นะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการกันเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ วันนี้นะครับเราจะเพิ่มแชร์นั่นเองนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่เพิ่มแชร์ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับเราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วและ rate ราคานะครับของบริการนะครับที่แตกต่างกันนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกนะครับราคาถูกที่สุดตรงนี้นะครับ พอเราเริ่มเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับเราก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปวิดีโอด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่นะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอนะครับใน TikTok ที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าลิงก์ของคลิปวิดีโอไม่ถูกต้องนะครับยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับTrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคริปโตนะครับ แล้วก็อังเปา Wallet นะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำในการเติมเงินกันก่อนด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราเลือกนะครับมีอยู่ที่2แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดแชร์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง380แชร์กันเลยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะมากๆนะครับเราใส่ไปแค่100นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่300กว่าเลยนะครับก็แถมกันมาเยอะมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ พอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนั้นได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับและเกิดติดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทาง LINE นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ